ดีไซน์ทีวี
เกิดอะไรขึ้นคะดีไซน์ทำไมทำหน้าเศร้าแบบนั้นนะคะ
มันจะไปแล้ว
ใครจะไป
ปลาวาฬ
ปาวานนี่นะทุกคน วันนี้น้องปาวานจะไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะทุกคน เพราะว่าวันนี้น้องปาวานจะย้ายไปอยู่บ้านคุณป้าใช่ไหมคะลูก <laughs> ปาวานน้องจะไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะ จะไม่ได้เจอแม่กับพี่ดีไซน์แล้วนะ ไปเราไปหน้าบ้านกันไหม ดูปาวานดิดูหน้าดิเหมือนน้องง่วงเลยอะ <laughs> ไหนตัวอื่นอยู่ไหนหมดไปดูสิคะ อ้าวนี่ไงนีโม่นอนอยู่นี่ ฮิปโปก็นอนอยู่นู่น หายไปไหนอีกสองตัวไหนดูดิ สงสัยตามป้าเขาไปแล้วมั้งสายไหมน้องอยู่ไหน อ๋อนี่ไงอีกสองตัวเล่นอยู่ในสวนทุกคน ฉลามกับโลมา น้องอยากลง น้องอยากลง นี่นะทุกคน ตอนนี้นะปลาวาฬกลายเป็นตัวที่อ้วนที่สุดของเราไปแล้วนะดีไซน์เนาะ อ้วนมาก ดูพุงน้องจี้พุงใหญ่ โอ้โห พุงน้องตึงมากดีไซน์ <laughs> ตึงไหมหรือว่าตึงไหม เพราะว่าก่อนที่แม่จะไปรับหนูที่โรงเรียนนะแม่เอาอาหารให้น้องไงหูดูดิ พุงใหญ่มากเลยทุกคน ปลาวาฬจะไปไหน นู่น เดี๋ยวเล่นกับเขาเปล่าปลาวาฬเอามานอนนี่ ดีไซน์ เหมือนปลาวาฬเศร้าๆไหม เหมือนเขาเศร้าๆนะแม่ว่า ปลาวาฬจะไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะครับ พี่ดีไซน์ปลาวาฬจะไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะ <laughs> อ่าเล่นกับพี่เล่นกับพี่ <laughs> ปลาวาฬเล่นกับพี่นู่นดีมาเล่นกับแม่ไหม โอ้ยทุกคนดูเรามากัดขากางเกงแม่ จะดึงแม่ไปไหนปล่อย ปล่อยปลาวาฬครับปลาวาฬครับปลาวาฬครับ มาเร็วเอามาเร็วมาเร็ว <laughs> ดีไซน์วิ่งตามแม่อย่างเร็วเลยดีไซน์อ้าวไปนู่นเฉย มาหาพ่อปอเต้ ปาวานมาหาพ่อปอเต้อะครับเฮ้ดีไซน์ ปาวานจะไปแล้วต้องคิดถึงปาวานแน่ๆเลยใช่ไหมอ๋อปาวานมากินนมปาวานจะไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะทุกคนก็จะไม่ได้เจอแม่ปาร์ตี้แล้วก็ไม่ได้กินนมแล้วปาร์ตี้ วันนี้ปาวานจะไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะปาร์ตี้รู้ไหมตี้รู้ไหมวันนี้ปาวานจะไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะลูกจะเหลือสี่ตัวนะวันนี้นะปาร์ตี้รู้เปล่า หืม ตี้บอก หนูร้อนแม่หนูไม่รู้เลยทั้งนั้นแม่ตอนนี้หนูร้อนมากเลยดูลิ้นหนูสิห้อยแล้วแม่ <laughs> พี่ดีไซน์เศร้า คิดถึงปาวานเหรอ <laughs> คิดถึงไอ้อ้วนเหรอ ปาวาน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 ไอ้อ้วนของแม่ไอ้อ้วนของแม่ไอ้อ้วนของแม่ปาวานเนี่ย อันนี้นะคะทุกคนวันนี้นะแม่กุ้งก็มาถ่ายอัปเดตให้ดูนะว่าวันนี้นะน้องปลาวาฬก็จะไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะคะทุกคนหลังจากคลิปนี้ก็อาจจะเห็นน้องหมาแค่สี่ตัวเนาะแล้วก็น้องๆตัวอื่นก็จะเริ่มทยอยไปอยู่บ้านใหม่กันนะเพราะว่าตอนนี้ก็มีคนขอแล้วนะ <laughs> น่าจะเป็นฮิปโปนะที่จะอยู่กับเรานานสุดเพราะว่าน้องของแม่กุ้งที่อุตรดิตถ์ขอฮิปโปนะคะก็จะเอาไปให้กลางเดือนหน้านะน่าจะเป็นฮิปโปที่อยู่นานสุด
แม่ อ้ามันกัดรถ
<laughs> ช่างมันลูกไปสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะดูคุณแม่เขาขุดอะไรใหญ่